ก็ยากเหมือนกันนะครับ การเขียนนะครับ
Hundred twenty-two. The Prophet Muhammad.
Good morning สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่สถาบันภาษานานาชาติของมหาลัยฟาตอนีนะครับ วันนี้นะครับเอ่อผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าเด็กสถาบันภาษาที่เนี่ยเขาเรียนกันยังไงนะครับ คนที่จะได้มาเรียนที่นี่ครับก็คือจะต้องเป็นคนที่เรียนสาขา ไอ ที แล้วก็เอกภาษาอังกฤษนะครับ คือเขาจะมีการสอบวัดระดับนะครับ ถ้าเราผ่านเนี่ยคือเราจะได้เรียนที่มหาลัยเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะต้องมาเตรียมภาษาที่นี่ก่อนนะครับ ระยะเวลาหนึ่งปี ตอนนี้นะครับเรามีเรียน แปดโมงครึ่งนะครับคาบแรกก็จะเป็น EEW Effective English Writing นี่เป็นอาคารที่ส่วนใหญ่เขาเรียนกันนะครับ แต่พวกเราเนี่ยครับจะเรียนอาคารนี้นะครับ ตอนนี้เราขอ เดินเข้าห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีวิชาอะไรบ้างนะครับ ผมจะอธิบายเดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาหรับนะครับ อันนี้ครับห้องเรา บี แอล พี ความจริงเราผ่านมาแล้วครับ บี แอล พี หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ บี แอล พี สอง อันนี้คือตารางก็เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่า วิชาแต่ละวิชาเนี่ยเรียนกันยังไงนะครับ โอ้โห ยังไง แล้ว ทำกันบ้านเสร็จหรือยัง
<laughs> ยังไม่เสร็จครับผมแต่ วันนี้ผมจะมาให้ดู บรรยากาศของห้องเรียนเรานะครับ ก็จะแบบ นั่งวงกลมนั่งเหมือนทำอะไรก็กันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับ เดี๋ยวก็สลับเปลี่ยนกันบ้างแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็ นี่ฮะนี่ฮะคนนี้ครับ เก่งครับเก่งเนี่ยตัวท็อปตัวท็อปเลยครับ
ท็อปของห้องเลยครับ
ท็อปหลังห้องเลยครับ <laughs> แล้วก็ไม่
ไหนก่อน
วันนี้เราไม่ได้มาทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับพูดอังกฤษนะครับ เราจะพูดภาษาไทย เพราะว่าภาษาไทยเราก็ยังก็ยังไม่แข็งแรงพอนะครับ
Indahnya hidup.
อันนี้ครับ คนนี้มาเรียนครับวันนี้ โอ้โห เอ่อครั้งครั้งแรกในหนึ่งปี ใช่ใช่ใช่ กว่าจะได้เห็นเหมือนเหมือนเป็นปรากฏการณ์นะครับ ปรากฏการณ์ จะได้ปีเห็นปีครั้ง
ปรากฏการณ์บิ๊กแบงครับ
เนี่ยเจ้าบ้านครับเจ้าบ้าน เจ้าบ้าน เจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้าน
Gimana? Eh.
ตอนนี้นะครับ เรากำลังรออาจารย์มาอยู่นะครับ อาจารย์มาแล้วนะ โอ้โหฟิลลา แล้วก็ vlog making vlog can I
Yes, yes.
นี่ครับไม่ทำการบ้านนะครับ พา พาเล่มผิดมาด้วยครับ ไป หนึ่งครั้งในรอบหนึ่งปีครับ ปรากฏการณ์จะเข้าเรียน
Brainstorming is about like doing mind mapping. You know mind mapping? You know cable car? Yes. Above your head, right?
ตอนนี้นะครับเรา คาบแรกก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คาบว่างของเรา Hello everyone.
Finish, finish class.
เมื่อกี้นะครับพวกเราก็ได้เรียนวิชา EEW ครับ Effective English Writing ก็คือวิชาการเขียน เมื่อกี้นะครับ อาจารย์ก็ได้สั่งให้พวกเราเนี่ย เขียน paragraph ตอนนี้นะครับพวกเรามีงานการเขียน paragraph นะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับ การเขียนนะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าพวกเราเรียนกันยังไงแล้วก็เรียนกันแบบไหนนะครับ คือจะมีอยู่ สอง ระดับนะครับ แล้วก็แต่ละระดับเนี่ยจะมีอยู่ สอง ชั้นนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ บี แอล พี ทู นะครับ ก็คือ Basic Language Preparatory แล้วก็ในชั้นต่อไปเนี่ยพวกเราจะขึ้นไปใน เอช แอล พี เอช แอล พี ก็คือ High Language Preparatory นะครับ ก็คือก็จะมีอยู่ สอง ระดับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใน ระดับนี้นะครับ พวกเรามีอยู่ ห้า วิชานะครับ อี ซี พี อี ซี พี English for Communicative Purpose อี ซี พี เนี่ยก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับการพูดนะครับ การสื่อสาร จะเน้นไปการพูดแล้วก็การฟังนะครับ แล้วก็ EEW Effective English Writing จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการเขียนนะครับ แล้วก็วิชา LEI นะครับ ก็จะเป็นวิชา Learn English through Islam เป็นวิชาเรียนศาสนานะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็วิชา บี อาร์ บี อาร์ ก็จะเป็นวิชา Basic English Reading วิชาการอ่านนะครับ ก็คือทักษะปูพื้นฐานการอ่านของเรานะครับ แล้วก็วิชา ELW นะครับ ELW ก็จะเป็น English Language Work ก็จะเป็นวิชารวม สี่ วิชานะครับ มาอยู่ในวิชา ELW นะครับ ตอนนี้เรา พักเที่ยงก่อนนะครับ เจอกันอีกทีนะครับช่วงบ่าย
One eternity later.
Bahaya mana? Good afternoon. Good afternoon, guys. Today we're gonna tell you something about uh
เออ good afternoon นะครับเอ่อสวัสดีช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปเรียนคาบช่วงบ่ายแล้วนะครับ
Jangan suka lah.
ตอนนี้เราก็จะไปเรียนคาบช่วงบ่ายนะครับ จากที่เมื่อเช้าเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วคาบหนึ่ง วันนี้เราเรียนแค่สองคาบนะครับ เพราะว่าเราจะมีคาบว่างช่วงที่คาบที่สองวิชาว่างอยู่นะครับเอ่อช่วงบ่ายก็จะเป็นวิชาเอ่อ Learn English through Islam นะครับ จะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวไปบอกที่ห้องนะครับ ระหว่างที่รออาจารย์มานะครับ เราจะแกล้งเพื่อนนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษกันนะครับ Basic basic วิลาล Uh, can you introduce yourself?
เอออย่าเลยอย่าหอนอนอยู่ ดูถ่ายตาถ่ายเออ
Introduce yourself. Your name, your name. What's your name?
My name is Milan Senjit.
Where you from?
I am from Satun. I live in uh, Ban Khonoi.
Uh, where where can I go to relax in Satun?
Uh,
Teacher is coming. ตอนนี้อาจารย์มาแล้วนะครับนี่นะครับ
Uh, Muhaimin. Is Muhaimin Sharif. Muhaimin is Muhaimin. Not twenty years in the future. And
จริงจังมากครับ เพราะว่า present นะครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, everyone. Everybody, uh, today I come just day.
วันนี้มาเรียนนะครับโอ้แบบ ทุกคนดีใจครับ ทุกคนดีใจที่คนนี้มาเรียน อาจารย์ดีใจไหมครับที่มูฮัมหมัดมาเรียนวันนี้
So
Are you excited?
Yes, I'm present today. I'm present.
อ่า
So Anas, you already send the file to me already? Uh, six hundred twenty-two. Rasulullah uh, migrate or hijrah to Medina.
นะครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้เรียนเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเอ่อของวันนี้นะครับ หลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอ่อคือผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ที่ผมมาทำคลิปนี้อะครับคือผมก็อยากพัฒนาในการพูดของผมด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับว่าผมต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง ช่วยบอกกันนะครับ เพื่อผมจะได้เอาไปปรับในตัวผมแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปเอ่อสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ